โอ้ย Happy Anniversary
พ่อไปแล้วช่วยกันเร็วดิ
ไปไหนอะ
เดี๋ยวแอนคว้าไม้ลอยมาขอสัญญา
เดี๋ยวดูดิว่าใครจะเนียนกว่ากันระหว่างคน surprise กับคนถูก surprise
สวัสดีค่ะหูตื่นเต้นมากเลย วันนี้มันเป็นวันใกล้ครบรอบแต่งงาน ก็เลยแบบจัด surprise อ่ะ ถามเขาว่าพี่พี่วันที่แปดเราไปกินข้าวกันไหม ทำไมต้องวันที่แปดไปกินก่อนไม่ได้เหรอ ฉันอยากกิน
อ๋อจำจำ anniversary ไม่ได้
ไม่ได้ด้วย และวันนี้ที่พิเศษไปกว่าเดิมคือ วันนี้เรามีน้องโทมาด้วย มีลูกของเรามาด้วย มันคงหาความสุขไม่ได้ ภาพความทรงจำวันนี้มันจะอยู่ไป จนวันตายของพวกเราเลยเนาะ ไปดูกันนะ
งานแล้วรีบมาใกล้แล้วใกล้แล้ว
อ๋อเหรอโอเค ว่าไงครับพี่เล่ครับ
คือพี่ไก่จะเป็นคนเอาพี่คิดเข้าไปใช่ไหม
อืม
เสร็จปั๊บจังหวะที่พี่ไก่เดินออกมา มันต้องมีคนให้คิวอะ
ใช่
แล้วใครล่ะ ขึ้นเวทีเลยหรือว่าไม่ต้องขึ้นเวทีหรอกเนาะ ดนตรีก็ขึ้น
ใช่ เพราะมันจะมีลูกโป่งลูกโป่งแล้วไฟเย็นอยู่แล้ว
ใช่ใช่
มันรู้มันรู้
รู้เหรอ
หมายถึงนักดนตรีเขารู้คิว
ไปไป โอ้โหจะไปหายาอย่างเดียวแล้ว
พี่บิ๊กครับ
ครับ
คิดว่ามันรู้ไหม
คิดว่ามันไม่มีทางรู้เลยง่าวขนาดนี้
มันง่ายไหม คือตอนนี้รู้กันทั้งงานป่ะ
พี่ว่าพวกเรารู้ทุกคนนะ
ยกเว้นมัน
ยกเว้นมัน
เฮ้ยจริงเหรอ
จริง
ดูดูจากอาการคิดว่าคิดมันรู้ไหม
น่าจะรู้นะ
จริงเหรอเอาจริงเหรอ
เขาเป็นคนฉลาดแต่เขาเก็บอาการเก่ง เออ
เอาตรงๆเลย
พี่ว่า พี่ว่าไม่รู้คิดไม่ถึงอ่ะ
<laughs> เออว่า
พี่ว่าคิดไม่ถึง
ว่ามันจะมาตื้นๆ
มันจะมาตื้นๆมาง่ายๆอ่ะพี่ว่าไม่ไม่รู้ไม่มีทางรู้ค่ะ
อ๋อเหรอ
งานนี้เขาแบบว่าเขาเนียน เดี๋ยวดูดิว่าใครจะเนียนกว่ากันระหว่างคน
เนียนอยู่
surprise กับคนถูก surprise
นี่คืออะไรเริ่มแผนการแล้วเหรอ
นี่ตอนนี้เดี๋ยวเราจะจัดโต๊ะเอาเค้กวางตรงนี้แล้วก็แจกผู้เย็นกันคนละอัน
เอาเอายังเนี่ย
เดี๋ยวเอาแล้วเนี่ย
แล้วแล้วพ่อไปยัง
พอไปแล้วช่วยกันเร็วดิ
ไปไหนอะ แล้วมุกเอาพ่อไม่รู้แล้วเอาเอามุกมุกที่เอาพ่อไปเนี่ยมุกไหน
เฮ้ยช่วยดิ ดูดวงซีเรียส <laughs> อาจารย์หนุ่ย หมอดู
ไปดูดวง
ดูเรื่องลัคนาราศีราศีเปลี่ยน
ช่วงนี้ พอเดินไปพักปุ๊บเดินปั๊บหาไป พี่ไอ้เดี๋ยวแจกอะไรครับพี่ไอ้
ไฟเย็
อ่าโอเคโอเค
แล้วเพลงจะหยุดเมื่อไหร่คะเนี่ย
หลังเพลงนี้เราหยุดแล้วเลยแล้วรอเลยลุงรู้กับเขาด้วยไหมครับเนี่ย
ไม่รู้ฮะไม่รู้
ชูเลยเหรอแม่เดี๋ยวก่อนยังยังรอรอแป๊บนึงรอ ลุงสิงห์รู้ไหมเนี่ย
ยังไม่รู้เลยเนี่ย
ไม่ได้เวียนเทียนนะลุงนะ
ทันไหมเขาเดินออกมาแล้ว
ยังไงมันเกิดอะไรขึ้น
เร็วเอาหัวใจ เอาหัวใจไป
เกิดอะไรขึ้นพี่วิทย์เกิดอะไรขึ้น
กูไม่รู้อยู่ดีอยู่ดีแบบเขาบอกว่ารีบออกมาแล้ว
สายครับตอนนี้สายสายรายงานว่าไงบ้าง
ฮะ กำลังยื้ออยู่ค่ะตอนนี้นั่งอยู่แล้วค่ะ
เมื่อกี้เนี่ยมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้น
ก็คือเหมือนแบบเขาจะลุกขึ้นมาแล้วเหมือนแบบพี่หมออ่ะเขาก็ยื้อเอาไว้ ให้นั่งให้นั่งก่อน
ยังยังยังยื้อยื้อยื้ออยู่แม่ ปกติเขามีวงไหม
ไม่มี
อันนี้คือเอามา
ใช่
พ่อไม่รู้เลย
ใช่
คิวมันยังไงคิวมันยังไงเก็บเกาะ
เดินมาปุ๊บเขาก็จะแบบเล่น intro ขอสันแด่คุณแค่คุณแค่คุณ
ใครร้อง
เขาสิแอนร้องมั้ง
อ้าว อ้าวแล้วที่ซ้อมอ่ะ
ที่ซ้อมคือให้มันคุ้นเพลง
ลุงเล่ขอออกไอเดีย
เออ
แม่ร้องพอเข้าท่อนฮุกนะแม่โดดลงสระแล้วแม่ว่ายข้ามไปเลยแล้วแม่ก็ขึ้นไปปุ๊บกอดกอดพ่อเชื่อ
ทุ่มเทอะทุ่มเท
ทุ่มเทมันต้องเบอร์นี้มันต้องเบอร์นี้
ทุ่มเทมันต้องเบอร์นี้เลยนะ
มันต้องเบอร์นี้มันต้องเบอร์นี้
ลุงใจเย็นเกรงใจชุดสวยๆของแม่บ้าง จังหวะที่พี่คิดเดินมาเสร็จปั๊บ
อ่า
เอาไมค์ลอยไปให้แอนเออซ่อนไว้แล้วเดี๋ยวแอนคว้าไมค์ลอยมาขอสัญญา
อ่า
ไม่ได้เหรอ วงนี้ชื่อวงอะไรนะคะ
วงพราวครับ
วงพราว
อ๋อวงพลาว
ฝากร้านวงพราววงพราว
ครับฝากวงพราวด้วยครับ
งานบวชงานแต่งงานกินเลี้ยง
เอาหมดเวลาครับป่ะ
ขอบคุณค่ะ
กำลังเดินอ้าวกำลังเดินมาแล้ว อะไรอะ Happy Anniversary ไม่ได้ดู ไม่ได้ดูจริงด้วย แล้วเดินมาแบบเฮ้ยไปคุยกับอาจารย์ไม่ได้ไม่หายไปไหนหมดวะ
ถ้าถามว่าอยากพูดอะไรกับสามีหรออยากจะบอกว่า พี่คิดขอบคุณมากในวันแต่งงานเนี่ยแอนพูดไว้ว่าขอบคุณฟ้า ทุกอย่างฟ้ากำหนดมาให้เราสองคนได้มาเป็นคู่กันได้มาเป็นครอบครัวเดียวกัน เป็นความสุขที่แอนแบบพูดได้เลยว่าเป็นชีวิตครอบครัวในฝันพูดตรงๆว่า พี่คิดไม่เคยทำให้แอนเสียใจไม่เคยทำให้รู้สึกว่า ฉันไม่คู่ควรกับเธอ หรือทุกสิ่งทุกอย่างคือพี่คิดทำเพื่อครอบครัวหมดเคยถามว่าเฮ้ยพี่แบบเรา เรารักกันมากเกินไปไหมเขาบอกว่ามันไม่มากเกินไปเพราะว่าเรารักกันทุกวันขอบคุณเขามากๆขอบคุณสามีคนนี้ รักพี่คิดนะ <laughs> เขิน
เอ่อรักกันนานๆแล้วก็มีน้องให้น้องโพอีกสักคนนึงมาเป็นเพื่อนน้องโพ ขอให้พี่แอนกับพี่คริตน่ารักกันแบบนี้ตลอดไป
ก็อยากจะให้น้องแอนกับคุณชาคริตนะรักกันแบบนี้เป็นนานๆเราเห็นแล้วเรายังรู้สึก happy และมีความสุขไปด้วยเลยรักกันนานๆนะคะรักกันตลอดไปนะคะ
ขอให้ เขาเรียกว่ามีความสุขผมไม่ได้คิดอะไรเลยแค่ขอให้คุณมีความสุขเพิ่มลูกน่ารักเมียน่ารักครอบครัวน่ารักเป็นตัวอย่างที่ดีแบบนี้ตลอดไป
ก็ขอให้น้องชายและก็น้องสะใภ้ มีความสุขมากๆนะครับ
ไปคุยกับอาจารย์มาแป๊บหนึ่ง
คุยกันเรื่องอะไร
เรื่องงานยังเดินมาแบบไปหมดแล้วเหรอพอดูดูโต๊ะพี่นกก่อนเลยบอกอ้าวพี่นกไปแล้ว พี่ธงธงไปแล้วไปไหนแล้วแล้วพอดูมาเลยหายหมดเลย